สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ SQ ออดคาวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสการเดินทางในระดับพรีเมียมกับรถบัสโดยสารที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราและสะดวกสบายที่สุดคันหนึ่งในประเทศไทย นั่นก็คือสมบัติทัวร์รุ่น VIP 24 และ VIP 32 ที่ถือเป็นตัวเลือกยอดนิยมของนักเดินทางที่อยากได้ประสบการณ์เหนือระดับทั้งเรื่องความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าในการเดินทาง มาเริ่มกันที่ภายนอกตัวรถกันก่อน รถบัสสมบัติทัวร์ VIP ใช้โครงสร้างตัวถังที่มีความแข็งแรง ทนทานและออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ตัวรถมีความสมดุลบนท้องถนน แม้จะวิ่งทางไกลก็ยังคงความมั่นคงได้ดี ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้า LED ขนาดใหญ่ที่ส่องสว่างชัดเจนยามค่ำคืน เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางและยังมีดีไซน์ที่ทันสมัยดูภูมิฐานเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้รถโดดเด่นและมองเห็นได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างตัวถังเลือกใช้สีสันและลวดลายที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของสมบัติทัวร์อย่างชัดเจนล้อขนาดใหญ่พร้อมยางคุณภาพสูงช่วยให้การเกาะถนนมั่นคงทุกสภาพเส้นทาง ถัดมาเรามาดูภายในห้องโดยสารซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่สุดของสมบัติทัวร์ VIP เลยก็ว่าได้ โดยรุ่น VIP 24 จะมีเพียง 24 ที่นั่งเท่านั้นเรียงแบบ 1-2 ให้ความรู้สึกกว้างขวางสุดๆ เบาะนั่งเป็นเบาะขนาดใหญ่พิเศษ ปรับเอนได้เกือบ 160 องศาพร้อมที่วางขาและที่รองน่องเพื่อความผ่อนคลายสูงสุด พื้นที่วางขากว้างมากจนสามารถเหยียดขาได้เต็มที่ เสมือนนั่งชั้นธุรกิจบนเครื่องบินเลยทีเดียว ส่วนรุ่น VIP 32 ก็ยังคงความสะดวกสบายเช่นเดียวกัน แต่จะมีจำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้นเป็น 32 ที่นั่ง โดยจัดเรียงในรูปแบบ 2-2 ที่นั่งกว้างขวางพอสมควรสำหรับการเดินทางไกล เบาะปรับเอนได้ดีมีพนักพิงศีรษะและที่วางแขนที่แข็งแรงทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความสบายอย่างทั่วถึง นอกจากเบาะนั่งแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกภายในยังจัดเต็ม เช่นหน้าจอทีวีส่วนตัวสำหรับรุ่น VIP 24 ที่มาพร้อมกับระบบบันเทิงทั้งภาพยนตร์ เพลงและเกมทำให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง มีปลั๊กชาร์จไฟและช่อง USB ทุกที่นั่งสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงไฟอ่านหนังสือส่วนตัวที่สามารถปรับได้ตามความต้องการ ด้านบนยังมีตู้เก็บสัมภาระที่กว้างและปลอดภัย รวมถึงห้องน้ำสะอาดมาตรฐานโรงแรมขนาดย่อมที่ติดตั้งภายในรถเพื่อความสะดวกของผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะรถบัสสมบัติทัวร์ VIP ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ที่ทรงพลัง มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางทางไกลโดยเฉพาะ ให้การเร่งแซงที่มั่นใจและการขับขี่ที่นุ่มนวล ตัวรถยังติดตั้งระบบกันสะเทือนที่ทันสมัย ลดแรงสั่นสะเทือนจากถนนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายแม้จะนั่งเป็นเวลาหลายชั่วโมง อีกทั้งระบบเบรกยังเป็นแบบแอร์เบรกที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดในวงการขนส่ง ในเรื่องความปลอดภัยสมบัติทัวร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังตัวรถมีระบบควบคุมเสถียรภาพระบบป้องกันการลื่นไถลและระบบตรวจสอบแรงดันลมเบรกแบบเรียลไทม์รวมถึงอุปกรณ์ดับเพลิงและชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินครบครันทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางกับรถคันนี้ปลอดภัยสูงสุดทุกเส้นทาง พูดถึงราคาและความคุ้มค่าสำหรับสมบัติทัวร์ VIP 24 ราคาตั๋วโดยสารจะสูงกว่ารุ่น VIP 32 เล็กน้อย โดยอยู่ประมาณ 700-900 บาทต่อเที่ยวขึ้นอยู่กับเส้นทางและโปรโมชั่นในช่วงเวลานั้น ส่วนรุ่น VIP 32 ราคาจะอยู่ประมาณ 500-700 บาทต่อเที่ยวถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพและบริการที่ได้รับโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายของการเดินทางรูปแบบอื่น ๆ ที่อาจไม่ได้ให้ความสะดวกสบายระดับนี้ โดยสรุปแล้วสมบัติทัวร์ VIP 24 และ VIP 32 ถือเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเดินทางทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการเดินทางเพื่อธุรกิจ ภายนอกดูสวยงามและมั่นคงภายในสะดวกสบายและหรูหราสมรรถนะเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มที่สำคัญคือราคาคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ถ้าใครกำลังมองหารถโดยสารที่ให้ประสบการณ์ระดับพรีเมียมสมบัติทัวร์ VIP คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิวรถบัสโดยสารสุดหรูจากสมบัติทัวร์ในรุ่น VIP 24 และ VIP 32 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SQR Car เพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆจากเราขอบคุณครับ